แวดวงธุรกิจไทยวีคส์ได้รับการสนับสนุนโดย เอ ที บริการถ่ายวิดีโอระดับ เอช ดี และภาพ High Resolution พร้อมทำ Post Production ลงเสียงลง Soundtrack เพื่องาน Pre Wedding และงาน อีเวนต์ติดต่อไปได้เลยนะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางไทยวีคส์ได้รับเชิญจากบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนนะครับ ให้ไปร่วมงาน Seven Books Awards ครั้งที่ เก้า นะฮะ ซึ่งก็มีรางวัลมากมายถึง เจ็ด ประเภทด้วยกันนะครับ ชิงถ้วยพระเทพ และก็เงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเชียวนะครับ เมื่อเมื่อทางคณะกรรมการและก็แขกผู้มีเกียรติมากันพร้อมแล้วนะครับ งานก็เริ่มครับ โดยคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับ ก็ได้กล่าวถึงความภาคภูมิใจครับ ที่ได้จัดงาน Seven Book Award มาเป็นปีที่ เก้า แล้ววันนี้เป็นวันมอบรางวัลสำหรับ
วันนะคะ
ท่านที่ได้รางวัลเมื่อประกวดครั้งที่ เก้า นะครับ
เรียกว่ากรรมการ
ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ประเภทด้วยกัน ก่อนจบงานวันนั้นก็มีการถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกกับทางผู้บริหารนะครับ และนี่และนี่ก็คือท่านหนึ่งที่ชนะเลิศการประกวดประเภทเรื่องรวมเรื่องสั้นนะครับ คือคุณกิติวัฒน์ตันฐานันท์และผู้บริหารครับ ก็กล่าวเชิญชวนถึงงานครั้งหน้าด้วย
ในนามของคณะกรรมการจัดการประกวดรางวัล Seven Book Award ครั้งที่สิบนะครับก็มีความยินดีนะครับก็ขอเชิญนักเขียนนะครับทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับได้ส่งผลงานเข้าประกวดรางวัล Seven Book Award ในครั้งที่สิบซึ่งเราจะรับผลงานตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเรามีรางวัลถึงเจ็ดประเภทนะครับอันได้แก่รางวัลทางด้านกวีนิพนธ์รางวัลทางด้านนวนิยายรวมเรื่องสั้นการ์ตูนสารคดีประเภทต่างๆรวมทั้งรางวัลนักเขียนรุ่นเยาว์ด้วยนะครับโอกาสเป็นโอกาสที่ดีนะครับของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่จะได้ส่งผลงานเข้าประกวดในครั้งนี้ครับ
ช่วงที่ สอง ได้รับการสนับสนุนโดย เค พี Footage Rental ขายและให้เช่าไฟล์ภาพ เอช ดี วิดีโอ ภาพ High Resolution นะครับ มีคลิป Time Lapse ให้ท่านไปทำละครได้ด้วยนะฮะ และในสัปดาห์เดียวกันครับ ก็มีงานแถลงข่าวของ Central International Watch Fair สองพันสิบสอง โดยคุณนิสินีจิราธิวัฒน์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลเป็นผู้นำแถลงนะครับ โดยไฮไลท์ของงานเนี่ยนะครับ มีน้องนัทมาขับกล่อมเพลงให้เราฟัง แน่นอนครับ คุณนัทมีเลียคงไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวนะครับ มีคุณอ้ำนำช่อดอกไม้มาให้ด้วย ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่นาฬิกาเรือนนี้แหละครับ
ที่นาฬิกาของคุณอ้ำเองนะฮะ ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับสำหรับซาก้าครับก็นำนาฬิกาฝังเพชรรุ่น The North Star นะครับมาให้โชว์กัน
ส่วนนาฬิกาบนข้อมือของคุณนัทมีเลียนะครับ เป็นรุ่นไหนราคาเท่าไหร่เชิญไปดูในงานได้เลยนะฮะ ก่อนจบครับ ทางคุณนิสดีก็ให้เกียรติกับทางผู้นำเข้านาฬิกาแบรนด์ดังทั้งหมดมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับสำหรับงานนะฮะ ก็จะมีขึ้นแล้วในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง สอง ตุลาคมนะครับ ใครสนใจก็เชิญได้ที่ชั้น สาม ห้างเซ็นทรัลชิดลมนะครับ สำหรับวันนี้ไทยวีคขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ